สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล พาพี่พาน้องมือมือราคางัวเนื้อครับพี่น้องครับ งัวเนื้อประจำวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล ก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมสอบถามราคากันเลยครับ เปิดไปยังไงล่ะครับคู่นี่ หาหมื่นหาเนาะครับเนาะ คู่นี่หาหมื่นหาครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่เล่นป่ะครับ
ครับครู
คู่หาหมื่นหาครับพี่น้องครับ คู่หาหมื่นหาครับ เอาเขาขุนเนาะครับเนาะเขาขุนเป็นงัวเนื้อหรือว่าเป็นอ่าเพาะพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ยังโอเคอยู่
ครับ
เปิดไปหลายเป็นไหนก่อนครับ หาหมื่นหาเนาะครับเนาะ
ห้าหมื่นห้า ครับครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สองสี่
สองสี่ ซื้อพ่อยังครับ
พอเติร์ก
พอเติร์กน้องง้อยใส่ครับ
ลูกกุสุมครับ
ง้อโกสุมพี่น้อง เอาพี่น้องสนใจสนใจอยากได้ง้อผูกพอพันนะครับเด้อ
อ่าฮะ อ่ามาเลยโทรมาเลย
โทรติดต่อเข้ามาครับผม
ครับ
ถัดกันมานี่แหละครับ
เก้าสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนาะครับเนาะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อ่านี่พี่น้องสนจิตสนใจ
เก้าสี่ห้าร้อย
ขอบคุณครับพี่น้อง โทรติดต่อเข้ามาสอบถามเลยครับผม ของพี่บอก ว่าย้ายบอก มามึงทั้งนี้ครับพี่น้องครับ ใช่ละครับ นี่บอกครับ ตัวนี้แมนบอก
คนเดียวของกันครับ
ไอ้กวนไอ้กวนมาตอนนี้
ว่า
จักบาท
เท่าไหร่
สามหมื่นพันห้า
สามหมื่นหนึ่งพันบ่ครับ อันนี้พี่น้องเพิ่งกำลังจุงมาพอดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก่อนครับ สามหมื่น
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ ลูกซีไว้ป่ะครับ ลูกลูกงัวคมโตเนาะเอาพี่น้องสนใจสนใจเหตุใดงัวคุ้มฝูงนะพี่น้อง ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง สามหนึ่งหนึ่ง
ห้าหกห้าสาม
ห้าหกห้าสามเนาะ งัวอยู่ไสครับ
อยู่บ้านไผ่ค่ะ
งัวบ้านไผ่เด้อพี่น้องเด้องัวบ้านไผ่ส่งเข้าประกวดครับพี่น้อง สนใจสนใจอะไรงัวไปเลี้ยงครับเด้อ โทรติดต่อเข้ามาครับผมงัวอยู่บ้านไผ่ครับ งัวโคมโตครับเอาไปโคมโต ผูพ่อพันธุ์แม่นบ่
โอ้ยจักว่าผม
เอามึงผูพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ได้บ่
ฮะ
เอาพันหนึ่งได้บ่
โอ้ย ให้ผมหน่อยนะนี่ผมขึ้นไปอีกเด้อ
เอามึงผูพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับสูงหลายปานใดครับเนี่ย
สูงบ่ครับ
สูงครับ
ร้อยหกสิบห้าขึ้น
ร้อยหกสิบห้าเนาะครับได้ยักปีแล้ว
สองปีเจ็ดเดือนครับ
สองปีเจ็ดเดือนเนาะซึ่งได้หลอนป่ะครับ
เสื่องแล้วครับ
ซึ่งแล้วเนาะ
ครับเสื่องแล้วครับเสื่องได้เสื่องได้ยี่สิบกว่าเมียแล้วครับ
ยี่สิบกว่าแม่แล้วเนาะครับเนาะ ลูกของตัวใดครับพ่อทราบบอกที่มาที่ไปเขา
ผมก็จำอะไรไหมครับซื้อซื้อเพิ่นมาไว้คือกันครับ
เป็นละ สี่เพิ่นมาคือกันเนาะครับ
ครับแต่ว่าก็มาอยู่นำผมได้ได้
เปิด เปิดไว้หลายเป็นไหนครับผม
เปิดไว้เปิดเปิดกับเพิ่นนั่นหกหกหมื่นหกหมื่นหกครับ
หกหมื่นหกเนาะครับเนาะ
ครับ
อ้าวพี่น้องหกหมื่นหกครับงัวคุ้มฝูงงัว ไอ้พอพันครับผมพอพัน
ครับ
พอพันใหญ่ๆแดงๆครับพี่น้องฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
แปดเก้าสามสาม
แปดเก้าสามสามเนาะครับเนาะงัวอยู่ไสครับตอนนี้ครับ
อุดรครับ
งัวอยู่อุดรเนาะครับเนาะ
กุมภาวะครับอำเภอกุมภาวะอุดรธานี
เอาพี่น้องสนใจสนใจเฉยๆงัวพอพันนะครับคุ้มฝูง
บ้านกงบ้านกงพานครับ
บ้านกงพัน
ครับตำบลพันดอน
พันดอนครับ
กุมภาวะปี
กลุ่มภาวะปีอุดรครับพี่น้องครับสนจิตสนใจโทรติดต่อเข้ามาครับผม
ว่าที่เหรอครับ
เพิ่มศักดิ์ ชาแนล ครับ
ผมกับเนี่ยเนาะ
ครับ สูงครับหางลามดินเลย หางตกดินเลยครับพี่น้องครับ อ้าวนี่พี่น้อง อยากได้ผูพ่อพันธุ์ใหญ่ๆไปเลี้ยงนะครับเอ่อขอให้ติดต่อเข้ามาครับ ฮู้ครับเนาะฮู้เนาะ แดงครับแดงดูเม็ดสีนี่ได้อยู่ครับ เม็ดสีได้ครับพี่น้อง
ก็ไปทับยกหน่วยเด้
นอกตรงขาหน้าครับผมนอกตรงขาหน้าครับแผ่นหลังตรงครับพี่น้องขาหลังเหยียดครับขาหลังดีก้อยดีเล็บดีครับพี่น้อง สามารถทับได้แล้ว ทับอยู่บ้านตัวเท่าไหร่ล่ะพ่อ
พันหนึ่งครับ
ตัวละพันเนาะครับเนาะ อ๋อนี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ผูพ่อพันธุ์นะครับเด้อขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม โอ้ยพ่อเอ้ยถ้าบ่ได้ราคาอย่าปล่อยเลยครับจังสิขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ผู้พ่อพันธุ์ไผเนาะครับ
ครับ ของผมเนี่ยครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
โอ้ยมันดีว่าร้อยสี่สิบกว่าหาสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ได้เยอะครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับผู้พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง แดงดำครับแดงดำแดงดำน้ำตาลครับพี่น้อง เอาพี่น้องสนจิตสนใจถ้าอยากได้ผู้พ่อพันธุ์ไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้ครับพี่น้องครับ เปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
ห้าหมื่นสามครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นสามครับพี่น้องเปิดไว้ห้าหมื่นสามนะครับเด้อ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สองห้าแปด
สองห้าแปด
สองห้าเจ็ดสอง
สองห้าเจ็ดสอง
ครับหอยเม
ห้อยเมเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับพี่น้องง้อยใส่ครับตอนนี้
โกสุมครับ
ง้อยโกสุมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสนจิตสนใจที่อยากได้ง้อไปเลี้ยงเนาะครับ ขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม
ผมก็ได้สองปีได้หนึ่ง
ง้ออายุสองปีเนาะ
ที่เขาสองปีนี่แหละครับ สูงเติบอยู่
อ๋อ นี่แหละครับอัตลักษณ์เพิ่น ลูกเต็มๆครับพี่น้อง เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังเนาะครับเนาะเขาล้วนธรรมชาติครับพี่น้อง
ธรรมชาติ ไม่มีตำหนิ
พี่น้องเกษตรกรอยากได้งัวไปเลี้ยงก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปอีกโซนหนึ่งครับพี่น้องครับ ของแม่ป่ะครับนี่ โอ้ผู้น้อยครับพี่น้องเปิดไปร้ายเป็นไงครับเปิดไปร้ายเป็นไงครับ
มันจัง
เปิดไปร้ายเป็นไงครับ
เปิดไว้สามหมื่นพัน
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันเนาะ อายุได้เท่าไหร่แล้วครับอายุ
อายุได้เก้าเดือน
เก้าเดือนกว่าเนาะครับเนาะ
เอาพ่อเศร้าแล้วร่วมมาได้กินแล้ว
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
ห้าแปดหกแปด
ห้าแปดหกแปดเนาะเอาพี่น้องโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเด้อผู้พอพันธุ์ครับพี่น้อง มาเมืองต่อครับพี่น้องครับผู้พอพันธุ์ครับ เปิดไปไลฟ์เป็นไหนล่ะครับ
ราคาสองหมื่นหกพันห้าพัน
สองหมื่นหกพัน
ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยคุยกันเลยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่านะครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ยี่สิบหน่อยๆอ่าอายุก็บ่หลายครับ
ร้อยสี่สิบกว่าพี่แล้ว
ร้อยเก้ากว่า
ร้อยยี่สิบ
แต่ผมก็สูงร้อยหกสิบก็สิร้อย
ร้อยยี่สิบบวก
ยี่สิบเนาะ
ร้อยยี่สิบบวกครับผม
เออเอาแค่นี้ก็
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องครับผม
อายุผมมาบอกเขาว่ายี่สิบกว่าพนะ
ฝาก ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ หกเจ็ดสี่
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
สองสามเจ็ดเจ็ดครับ
สองสามเจ็ดเจ็ด ซื้อพ่อยังครับ
พอไปพดครับ
ง้อยใส่ครับ
โกสุมครับ
เอางัวโกสุมครับพี่น้องครับ
โกสุม
มาเมืองเอ่อ อีกคมหนึ่งครับ เปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับ สองหมื่นห้าร้อยเนาะ สองหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับ ก็ไอ้ผูน้อยครับผูน้อย ผูน้อย สูงประมาณร้อยยี่สิบครับพี่น้องครับ มีเบอร์โทรวอ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
สามสี่สองหก
สามสี่สองหกเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องครับ อยากดึงว่าผูน้อยไปเลี้ยงนะครับเด้อ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับผม เปิดไปแล้วไปไหนล่ะพ่อ
เจ็ดพันห้าสาวเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะครับเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้อง เอาไปเอ่อเขาขุนหรือว่าเอาไปเป็นคุ้มฝูงเนาะครับเนาะพอพันครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หกเก้าหก
หกเก้าหก
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ง้อยใส่ครับ
อยู่กาฬสินธุ์
ง้อกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้ออ่านี่พี่น้องพี่น้องสนใจสนใจเหตุจากง้อพอพันธุ์ไปเลี้ยงนะครับ
บ่บ่ดอกเมื่ออาบน้ำมันไม่กันบ่ที่บ่ได้ขาย
โทรติดต่อเข้ามาครับผม ไลฟ์ไปไหนล่ะครับ เปิดไปไลฟ์ไปไหนครับ โอ้ ซื้อมากันบ่ เอาไปไปใส่ต่อละครับบัดนี้
เอาเดี๋ยวไปเลี้ยงครับไปขุนยังไงครับ
โอ้ ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สิบหกครับ
หมื่นหกนาะครับโอ้คือซื้อได้ถึง เพราะนี่ซ้ำนี่ละเลี้ยงไง ซ้ำนี่ละเลี้ยงไง แม่นบ่ครับนี่คู่นี่ เปิดไปเท่าไหร่ครับ หมื่นแปด ตัวทัดกันนะครับ สองหมื่นหกพันห้าฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์แปดแปด เก้าเจ็ด สี่สี่ เจ็ดแปดสามพ่อยังครับ ซื้อพ่อยังครับ พอซัก พอซักลิ้นดีเด้อพี่น้องเด้อ พอซักลิ้นดีครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรอยากได้ งัวพอพันธุ์ไปเลี้ยงเด้อครับเอาเขาขุนเนาะครับเนาะ เลี้ยวไปทางพี่ เลี้ยวขึ้น เอานี่ครับพี่น้องครับ งัวอยู่ไสครับเนี่ยงัวงัวอยู่บ้านไหน งัววาปีครับพี่น้องครับ อ๋อ ผมผมทายสายเนื้อมาแล้วไหมครับ ผสมกันกับโบ๊ไปยังครับ อ่านี่ครับงัวแม่สาวครับพี่น้องงัวแม่สาวขาวโบดครับ ขาวโบดครับหูติดดำขาติดดำครับแข้งขาดีครับพี่น้อง หางลามดินครับพี่น้องหางดีครับแผ่นหลังเหยียดตรงเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกันมานี่แหละครับสาวเพื่อนเนาะ เอาเป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องงัวแม่สาวบ่ทันได้ผสมบ่ทันได้หยังด้วยนะครับเนาะ เปิดไว้จังไดล่ะครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามเนาะ ทัดกันมานี่แหละครับ ตัวนี้สี่หมื่นเนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองเจ็ดแปด งัวอยู่ไสครับ
ว่าอยู่หนองโจดครับตำบลกกอก หนองโจดตำบลกกอกสารคาม
เอางัวสารคามนะพี่น้องเด้อพี่น้องเกษตรกรอยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ โทรติดต่อเข้ามาครับ ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับเอามาจากตัวครับเมื่อนี้ครับ
มาตัวเดียวว่าได้ขายว่ามีผู้คุยเลย
เอามาตัวเดียวบ่มีผู้คุยน้ำเลยเนาะครับเนาะ เปิดไปหลายเป็นไดครับพ่อ
ลองไปที่สองหมดแล้ว
สี่หมื่นสองพันเนาะครับเนาะ
เออเขาเขาให้สาม
เปิดไว้สี่หมื่นสองพันครับพี่น้องครับ สี่หมื่นสองพันครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
เก้า
เก้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หกห้า
หกห้าข้ออย่างครับ
ได้ พญเต้น
หอยเค้นเนาะ
พญเต้น
หอยเต้นเนาะ
เต้นน้องโจด
น้องโจดนะครับว่าบ้านน้องโจดเนาะโจด
โคกอ
ผมก็
โคกอจังหวัด
บ้านเฮานี่
โคกอในตำบล
สารคามเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเกษตรกรอยากได้ ผู้พอพันธุ์นะครับเด้อผู้พอพันธุ์ผู้ คุ้มฝูงครับพี่น้องถ้าอยากได้ผู้พอพันธุ์ไปเลี้ยงเนาะ
ของของยัง
ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ
เบิ้งเรื่องใดนี่ ขอในยูทูบเห็น
เห็นอยู่ครับ เพิ่มศักดิ์ Channel ครับ
ฮะ
เพิ่มศักดิ์ Channel
เพิ่มศักดิ์
แม่นครับ
เพิ่มศักดิ์ Channel
ครับพิมพ์เข้าไปภาษาไทยเลยครับผม
ภาษาไทยเพิ่มศักดิ์ Channel เห็นเลย
แม่นครับ เป็นหลุมว่ากลมๆนะครับ
อ๋อเพิ่มศักดิ์ Channel
ผู้พอพันธุ์บ่ครับ เปิดไว้จังไดล่ะครับ
ตัวสองหมื่นครับ
ตัวสองหมื่น ตัวนี้ก็สองหมื่นตัวนี้ก็สองหมื่น
ครับ
ไอ ฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ศูนย์แปดสี่เก้า
ศูนย์แปดสี่เก้า
ครับผม
งัวอยู่ไสครับ
อยู่พยัคฆ์ครับ
งัวอยู่กับพยัคฆ์เนาะ
อยู่บ้านพยัคฆ์เอออยู่อำเภอพยัคฆ์ครับ
อ่าอยู่อำเภอพยัคฆ์ พี่น้องเกษตรกรติดต่อเข้ามานะครับเด้อ อยากได้งัวขุนครับพี่น้องงัวขุนงัวเนื้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เจ้าของมันไปไหนล่ะคนยางครับคุณล่ะ เจ้าของมันมาอยู่ไอ้
นี่เด้นี่เด้ครับนี่
บ่รู้คนฝากไว้ผู้ใด
อะไรก็ได้ก็ไปกันลูกจะไปเอาผู้เดียวเงินพ่อเขาหา
ผมมาหอดพี่แล้ว สวัสดีครับคุณพ่อครับ เอามาจากโตครับมื่อนี้ครับ
สองสามตัว
เอามาสองสามตัวตัวนี้บอกครับ ผู้พ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้สี่หมื่นเนาะครับเนาะเอาพี่น้องครับเปิดไว้สี่หมื่นครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
รถรับจ้างนะครับ ไปทาง
บ้านที่ไสครับ
ไปทางอยู่เลย
อยู่ร้อยเอ็ดหมู่ใดครับ
หมู่สิบ
หมู่สิบบ้านหยัง
นุ่นม่วง
บ้านโนนม่วงเนาะ ตำบลนั้นก็
ช่างเผือก
ตำบลช่างเผือก
ประกาศหา
อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้อง
ตะวันออกนะครับไปมาเอารถออกให้อ้ายคนนั้นนะครับอ้ายคนนี้กลับบ้านแล้ว ขอบคุณครับ
สองพัน
ไหลไปไหนล่ะครับ ผู้พอพันธุ์ เปิดไปหลายไปไหนครับ
สามหมื่นกว่านี่
กลัวเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ
ศูนย์ห้าร้อยเอ็ดนะครับทางทิศตะวันออก
เดี๋ยวรอประกาศแป๊บหนึ่งครับ
รถผู้ใดนะครับขอความร่วมมือขยับแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้รถทางทิศตะวันออกมาขยับขยายได้แล้วนะครับ เป็นว่าฟาร์มวัวคุยร้อยเอ็ดเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับบอลล้อสี่เจ็ดศูนย์ห้าร้อยเอ็ดนะครับ ออกมาได้ดีพวกเรารู้ครับผู้ใดฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่สิทธิเท่ากันเบิดแล้วครับ มาเบ่งมาเลยนะครับที่นี่นะผมบอกเลยนะครับ บอลล้อสี่เจ็ดศูนย์ห้าร้อยเอ็ดนะครับ ทุกคนเข้ามาได้ดีสิทธิเท่าเทียมนะครับผมบอกเลยนะครับจะมาบอกว่าฟาร์มนั่นฟาร์มนี่มาเบ่งนะครับบ่ได้นะครับ
มันก็มาซอยเจละร้อยสองร้อยแล้วผมหมาย
ต่อครับผม เปิดไว้เท่าไดก่อนครับ
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่นาะครับเนาะสามหมื่นสี่ครับพี่น้องเป็นงัวคุ้มฝูงงัวผูพอพันธุ์เลยเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
หกสามเจ็ดหก
หกสามเจ็ดหกง้อยใส่ครับ
งัวอยู่พยัคฆ์
งัวพยัคฆภูมินะพี่น้องเด้อพี่น้องเกษตรกรสนจิตสนใจขอให้ติดต่อเข้ามาครับ
เอาประกาศนะครับรถรถทะเบียนบอใบไม้ ทอทงหาสี่แปดสี่ นะครับ อยู่ทางไอ้ทิศตะวันออกนะครับรถวีโก้นะครับรถผู้ใดนะครับสีบอลเทานะครับ บอท่อหาสี่แปดสี่นะครับมหาสารคามนะครับขอผู้ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับอีกคันนะครับเป็นรถซิ่งนะครับสีเขียวนะครับ ติดหน้ารถรถคอปเตอร์นะครับต้นน้ำนะครับ ขอผู้ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับสองคันนี้นะครับขอให้มันออกนะครับท่านนี้จะขยายได้นะครับ
มาเมืองผูพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ทางทิศตะวันออกนะครับ
พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ยางไปเบิ้งนะครับ
สวัสดีครับพ่อครับ เปิดไว้หลายเป็นไหนล่ะครับผูพ่อพันธุ์
มันคือจำเบอร์เจ้าของบ่ได้เลย
จำเบอร์บ่ได้บ่เป็นหยังครับบอกที่อยู่เบอร์โทรก็ได้
โอ้ ไอเปิดไว้หกห้า
หกหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
แมนพอพันเสื่องรับประกัน
พอพันซึ่งรับประกันเนาะครับเนาะ
ลูกตะวันแดง
ลูกตะวันแดง
ผู้ปล่อยเข้าเสื่องเลย
อ่า
นะครับ
เสื่องเร็ว
สามเก้าแปดหกทับห้า
งัวอยู่หมู่ไหนครับพ่ออยู่หมู่ไหน
อยู่บ้านเมียงทองหมู่สามตำบลเมียงทอง
บ้านเมืองทอง
หมู่
หมู่สามตำบลเมืองทอง
แมน
อำเภอ
อำเภอเมียง
อำเภอเมืองจังหวัด
ร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อที่อยู่ก็ขอให้แล้วนะครับพี่น้องถ้าอยากไปเมืองโตกิงอีหลีก็ขอให้ไปตาม
ต่อได้ต่อได้รถได้
ถ้าเขาไปในบ้านถามหาพ่อหยัง
พอตู้พอตู้
พ่อตู้เด้อครับเด้อเข้าไปใน
หมู่สาม
เขาไปในหมู่บ้านเราถามหาพ่อตู้โลดครับรายละเอียดตามที่ผมขอให้แล้วครับพี่น้องครับ
หาพ่อแม่นะครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ หลายไปไหนล่ะครับ ของใครล่ะ ห้าหมื่นห้าป่ะครับ ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องผูพอพันเด้อพี่น้อง ห้าหมื่นห้าเนาะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับนี่ สูงร้อย ห้าสิบห้า สูงร้อยห้าสิบห้าครับ สูงร้อยห้าสิบห้า ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ด
สี่แปดสี่เจ็ด
สี่แปดสี่เจ็ดเอาพี่น้องโทรติดต่อเข้ามาสอบถามเลยนะครับง้อยใสครับ
ละเอียด
ง้อลอยเด้อพี่น้องเด้อ ผสมเลยแล้วนะครับเนาะ ง้อลอยครับพี่น้องผสมได้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง พัดกันมาเนี่ยแหละครับ
เอ้ย โอ้ยมามาขอบคุณหลาย การลงกับพ่อพ่อหรือแก้สองเกี่ยว
ตามหา เจ้าของรถ
เดี๋ยวจังไรกัน
หมายเลขทะเบียนขอไข่รอลิงสามแปดหกเจ็ด จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปมา ขยับรถออกให้เพิ่นนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับระหว่างงัวเนื้อนะครับเนาะราคางัวเนื้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ